สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสวนสินพงค์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาบริดจ์รัฐวิสาหกิจครั้งที่ สี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งงานนี้มีหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น เจ็ด แห่ง บรรยากาศการแข่งขันตลอดระยะเวลา ห้า วันเต็มไปด้วยความสนุกสนานและชื่นมื่นค่ะ
โดยการแข่งขันจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรัฐวิสาหกิจเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาบริดจ์รัฐวิสาหกิจครั้งที่ สี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งสิ้น เจ็ด หน่วยงานได้แก่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย การไฟฟ้านครหลวง การประปานครหลวง บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน การท่าเรือแห่งประเทศไทย และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สำหรับการแข่งขันกีฬาบริดจ์รัฐวิสาหกิจครั้งที่ สี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เป็นเจ้าภาพ ตลอดระยะเวลา ห้า วัน นับว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก มีนักกีฬาและกองเชียร์เข้าร่วมกันจำนวนมากการแข่งขันกีฬาบริดจ์รัฐวิสาหกิจครั้งที่ สี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการเล่นกีฬาบริดจ์ให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้นไป อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีในหมู่นักกีฬาบริดจ์จากหลายรัฐวิสาหกิจที่เข้าร่วมการแข่งขัน และยังเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักกีฬาได้พัฒนาทักษะในการเล่นให้สูงขึ้น ทั้งนี้กีฬาชนิดนี้เป็นกีฬาที่มีการจัดการแข่งขันกันทั่วโลก และในประเทศไทยก็มีการจัดการแข่งขันในระดับกีฬามหาวิทยาลัย และกีฬารัฐวิสาหกิจ ถือว่าเป็นกีฬาที่สร้างสมาธิ เพิ่มกระบวนการทางความคิด ช่วยฝึกทักษะในการจำด้วย แบ่งการแข่งออกเป็น ห้า ประเภทได้แก่ ประเภททีมรัฐวิสาหกิจทีม A ประเภททีมสมัครเล่นทีม B ประเภททีมอาวุโส ประเภททีม C ประเภทคู่ และประเภทสวิสทีม สำหรับผลการแข่งขันการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA คว้ามาได้ทั้งสิ้น สอง รางวัลคือ รางวัลชนะเลิศ ประเภททีมสมัครเล่นทีม B และอันดับที่ สาม ประเภททีม
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังคงเดินหน้าสนับสนุนการแข่งขันกีฬาทุกประเภทโดยเฉพาะกีฬาบริดจ์กับการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาบริดจ์รัฐวิสาหกิจครั้งที่ สี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ เชื่อว่าการแข่งขันในครั้งนี้จะช่วยให้ผู้เข้าร่วมสามารถพัฒนาทักษะการสื่อสาร ความคิดเชิงตรรกศาสตร์ คณิตศาสตร์ ความจำและจิตวิทยาอีกด้วยค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ